สวัสดีจ้า คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้เด้อขอบพระคุณหลายๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ฝนฟ้าภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ เน้นในส่วนของจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และโคราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้า อัปเดตเรดาร์ที่หนึ่งให้ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ อำเภอคอนบุรี เสิงสางจังหวัดนครราชสีมา โนนสุวรรณ นางรอง เฉลิมพระเกียรติ ประโคนชัย ปะคำ ละหานทราย บ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอมหาชนะชัย คำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร อำเภอเคืองใน จังหวัดอุบลราชธานี และกาสปปลาวจ้าสำหรับเรดาร์รายจังหวัดตรวจพ้อกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ